มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศ
ที่ฟ้าเริ่มส่องแสีงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทรัพย์สินมาเข้าป่าดง
ี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ถึงเนื้อปลายแห่งไหลหีลงบำเพ็ญทุก
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
กิริยา เห็นกายจนหิวโหยีร่องรอยสุดสังเวทนา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
การเวียนจาก ท้องจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
นำทางที่จะว่ายผ่าน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วัฏสงสารอัน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ยาว ลง กายเพียงกิเลสนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มลดลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ละ
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
นั้นลงสังเวียน
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาเห็นข่าวหนึ่ง นะเกี่ยวกับ เด็กๆลูกๆทั้งหลายนี่แหละนะ น่าจะเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนจิตสอนใจ ให้ลูกๆเด็กๆทั้งหลาย ได้ถือเป็นแบบเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์สอนจิตสอนใจ เป็นตัวอย่างว่าอย่าหาทำอย่ากระทำเป็นอันขาดนะมันจะเพาะนิสัยไม่ดีนะเกิดขึ้นกับ ตัวเราเอง นะ มี ข่าวเกิดขึ้นที่ จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานนี่แหละ มีเด็กๆพากันเล่น เล่นแล้วก็หายไปนะ คุณพ่อคุณแม่และก็เพื่อนบ้านก็พากันตามหา ตามหานะตามหาจนค่ำจนมืดนะ จนค่ำจนมืดก็ยังไม่เห็นไม่กลับมา จนกระทั่งอีกวันหนึ่งนู่นนะ ตามหาด้วยความห่วงใยด้วยความทุกข์ทรมานใจไอ้ลูกหายไปไหน นะจู่ๆก็กระโดดออกมากระโดดออกมาจาก ป่าข้างๆทาง แล้วก็ตรงตรงนั้นก็จะมีรถปิกอัพจอดอยู่ กระกระโดดออกมาเนี่ยคือมัดเท้าแล้วก็มัดมือกระโดดสองขาออกมากระโดดกระโดดดึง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 ออกมา ผู้เห็น ผู้ที่เห็นก็รีบวิ่งเข้าไปสวมกอด เอาเป็นอะไรไอ้หนูเป็นอะไรลูก เด็กก็ร้องห่มร้องไห้ร้องไห้โฮ นะ เนื้อโตมอมแมมเลย หนูถูกจับไปหนูถูกจับไปนะ หนูถูกเขาจับไปนะก็เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังว่า ถูก อ่าถูกคนจับใส่รถปิกอัพไป แล้วก็หนีมาได้ รถคันสีดำๆนะก็ว่าไป เขาก็โทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจ ตำรวจก็มารับตัวไปสอบสวน ธรรมดาตามกระบวนการของเขาก็ไปสอบสวน สอบสวนสอบถามว่าถูกลักไปตอนไหนอะไรอย่างไรต่างๆเอาไปเอามาปรากฏว่า เรื่องที่เด็กบอกว่าถูกลักตัวไปถูกมัดมือมัดแขนมัดเท้านะ เป็นเรื่องโกหกนะเด็กกุเรื่องขึ้นนะ กุเรื่องขึ้นโกหกผู้ใหญ่นะ เพราะอะไรเพราะตัวเองพาพากันไปเล่นนะไปเล่นจน เรียกว่าลืมกลับบ้าน เล่นสนุกสนานตัวเปื้อนเปื้อนเปรอะไปหมดนะ ทั้งฝุ่นทั้งยางมะตอยขี้ดินขี้อะไรต่างๆขี้ดินขี้โคลน คงจะไปเล่นนะไปเล่นด้วยความสนุกสนาน จะกลับมาบ้านก็กลัวแม่ดุแม่ว่ากลัวพ่อดุพ่อว่า แต่งเรื่องโกหกว่าถูกหลอกลวงไป ตำรวจเข้าไปสอบสอบสวนสอบถามดู นะตำรวจนี่ก็เก่งนะตำรวจของเราเนี่ยไปสอบสวน จนกระทั่งเด็กเปิดเผยว่ากุเรื่องขึ้นกลัว พ่อกลัวแม่ จะดุจะด่าจะว่าเอานะ นี่แหละคือผู้ใหญ่หลอกเด็กหลอกผู้ใหญ่ ปั้นน้ำเป็นตัวการปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยเป็นสำนวนไทยนะก็คือกุเรื่องโกหกขึ้น นะกุเรื่องโกหก ต่างๆนานาขึ้นละโอ้ยทำให้เป็นหน้าสงสาร นะโกหกนะแต่งเรื่องขึ้นแต่งเรื่องโกหกขึ้นซึ่งในสังคมของเราในปัจจุบันนี่มันมากมายเยอะแยะโกหกซึ่งหน้าก็มีแต่งเรื่องก็มี เราเห็นแต่ผู้ใหญ่หลอกเด็กเนาะหลอกเด็กไป ส่งยาบ้างนะหลอกเด็กไป กระทำชำเรานะหลอกเด็กไปใช้แรงงาน นะเด็กก็จะหลอกหลอกง่ายเพราะถูกบังคับขู่เข็นอะไรบ้าง ก็จะหลอกง่ายนะผู้ผู้ใหญ่หลอกเด็ก นะเราก็จะเห็นอยู่มากมายเยอะแยะ แต่เด็กหลอกผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกันนะเด็กหลอกผู้ใหญ่ นะเด็กก็ได้รับการฝึกฝึกวรยุทธ์มาบางคนนี่มีนิสัย เรียกว่าหลอกเก่งนะเด็กๆเล็กๆเนี่ยเพราะว่า เด็กๆเนี่ยเขามี เขามีความน่ารักอยู่แล้วมีความน่าเชื่อถือยิ่งแต่งตัวมอมแมมกางเกงขาดขาดหน่อยนะหิวหิวหิวขอเงินหน่อยขอเงินเราจะเห็นเด็กๆตามป้ายป้ายรถเมล์หรือตามชุมชนตามตลาดขอขอทานขอตังค์ นะจะเห็นอยู่บ่อยๆจะเห็นอยู่เรื่อยๆบางทีมากับพ่อแม่พ่อแม่ก็แยกไปทางหนึ่งไม่รู้เป็นพ่อแม่จริงจริงหรือเปล่าหลวงตาก็เคยเจอเหมือนกันนะเป็นครอบครัวเลยนะ พ่อก็ไปทางหนึ่งแม่ก็ไปทางหนึ่งหมายถึงว่าแยกกันแยกกันขอ ลูกก็ขอขอยังไม่กินข้าวขอห้าบาทห้าบาทห้าบาท พอจะซื้อ อ่าพอจะซื้อข้าวให้ทานซื้ออาหารให้ทานก็ว่าหนูจะไปซื้อหนูจะไปซื้อเองนะไปซื้อเอง ขอนะขอห้าบาทหรือสองบาทนี่ ขอร้อยคนก็ได้หลายร้อยเหมือนกันนะนี่ เพราะฉะนั้นนี่มันแก๊ง แก๊งต้มตุ๋นก็มีเยอะแยะเดี๋ยวทุกวันนี้มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ เราก็ต้องระมัดระวังการต้มตุ๋น นะผู้เด็กต้มตุ๋นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ต้มตุ๋นเด็กนะการหลอกลวงไม่ว่าไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ดีเท่านั้นแหละ เราคงจะเคยได้ยินนิทานเด็กเลี้ยงแกะนะเป็นนิทานอีสป สอนจิตสอนใจนะ เด็กเลี้ยงแกะนี่ ได้รับมอบหมายให้พาแกะไปเลี้ยงนะฝูงแกะไปเลี้ยงเนี่ยใกล้ๆชายป่า เลี้ยงก็นั่งดูแกะกินหญ้า กินกินหญ้าอยู่ตามทุ่งหญ้า เด็กก็นอนเล่นเออ ไม่มีอะไรจะทำเว้ย เซ็งจังเลยไม่มีอะไรจะทำแต่ก่อนโทรศัพท์ก็คงก็ยังไม่มี ถือแต่ไม้หนังสติ๊กนะคอยยิงนกหนูปูปีกอยู่แถวๆนั้น แต่ว่าก็คิดเรื่องขึ้นมาคิดเรื่อง สัปปดีสัปปดลขึ้นมา ถ้าเราไปหลอกผู้ใหญ่นี่ก็คงจะสนุกสนานเหมือนกันนะ เราไปหลอกผู้ใหญ่นี่คงจะดีเหมือนกัน ทำยังไงล่ะวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านช่วยด้วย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  หมาป่ามากินแกะแล้วหมาป่ามากินแกะแล้ว ผู้ใหญ่ใน ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเอ้าเตรียมปืนผาหน้าไม้ขึ้นมาเลยใครได้ไม้ก็เอาไม้ใครได้ปืนก็เอาปืนท่อนไม้วิ่งล่ะวิ่งตามเด็กไปนะวิ่ง นะวิ่งถือออกมาทั้งหมู่บ้านเลย นะมาทั้งทั้งหมู่บ้านวิ่งตามมานะ ตามเด็กมา มาก็เห็นแกะ กินหญ้าเฉยอยู่มาถึงชายป่าเด็กก็หัวเราะแฮ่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 หัวเราะสนุกสนานเออบางคนเนี่ยวิ่งด้วยความรีบร้อนเนี่ยผ้าผ่อนท่อนสบายหลุดเด็กก็หัวเราะ หัวเราะด้วยความสนุกสนานได้หลอกผู้ใหญ่นะได้หลอกผู้ใหญ่ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินว่าเออตัวเองสำเร็จแล้วอู้หัวเราะใหญ่เลยชอบอกชอบใจเห็นผู้ใหญ่ถือถือปืนผาหน้าไม้เตรียมอาวุธครบมือจะมาไล่หมาป่านะ นะเพราะว่าแกะมันเป็นสมบัติอันมีค่านะของชาวบ้านแต่ก่อน อ้าวหลายวันผ่านไปผู้ใหญ่ก็หัวเสียไปตามๆกันเออไอเด็กเวรเอ้ยมาหลอกเราได้ มาหลอกเราให้นะให้ต้องเสียเวลาเวลาต้องมาแบกปืนผาหน้าไม้ออกมาแกะ นึกว่าแกะถูกหมาป่ากินไปหมดแล้ว ยังอยู่เหมือนเดิมเลย อ้าวหลายวันต่อมาอีกทีนี้ แล้วก็พาแกะไปเลี้ยงเหมือนเดิมอีกอ้าวพาแกะไปเลี้ยง กินนอนเล่นอยู่ใต้โคนต้นไม้ อ้าวได้ยินเสียง เห่าว่ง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 มาเอาไล่กัดแกะแกะก็ร้องเสียงลงอ้าวตายละหมาป่ามาจริงนะทีนี้ หมาป่ามาเป็นฝูงเลยอ้าว ทำยังไงล่ะทีนี้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน คุณพ่อครับคุณแม่ครับช่วยด้วยช่วยลุงป้านะอาช่วยด้วยหมาป่ามาแล้วหมาป่ามากินแกะมากัดแกะของผมมาจริงๆครับคราวนี้มาจริงๆนะชาวบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายได้ยินนะ ได้ยินก็ เฉยนะปิดประตูบ้านเงียบเฉยเลย นะดู ดูหนังดูละครกินข้าวกินปลาเฉยปิดประตูเงียบอันนี้ก็วิ่งวิ่งวิ่งร้อง ร้องห่มร้องไห้แล้วเนี่ยมาจริงๆครับหมาป่าเอ้ยอย่ามาหลอกเลยเด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะ ปรากฏว่าหมาป่าก็กัดฝูงแกะตายไปหมดเลยเนี่ยเจ้าเด็กน้อยกลับไปก็ถูกพ่อแม่ถูกผู้ใหญ่ดุด่าว่ากล่าว นี่แหละเราจึงถือเป็นสำนวนว่าเด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะอย่าทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยเนี่ยอย่าทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยเนี่ย การอบรมสอนลูกสอนหลานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะไม่ให้พูดโกหกนะไม่ให้พูดคำหยาบ ไม่ให้พูดส่อเสียดไม่ให้พูดเพ้อเจ้อ นะเราต้องปลูกฝังนะปลูกฝังพยายามพยายามคอยกำกับดูแลคือเด็กๆเราเนี่ยสามารถสร้างได้ใครมีลูกมีหลานตัวเล็กๆนี่ ต้องพยายามดูแลฝึกให้เขาพูดความจริงแล้วก็ผู้ใหญ่เราก็อย่าโกหกเขาด้วยต้องพูดความจริงอย่าหลอก อย่าหลอกเด็กนะเหมือนเด็กตัวเล็กๆมาโรงเรียนเด็กอนุบาลนี่ นะคุณครูก็บอกว่าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ นะอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ เดี๋ยวจะมีโจรมาเจาะลูกตาไปนะใครร้องไห้นี่ นะเดี๋ยวจะเอาให้จระเข้กินเลยนะ คุณครูอย่ามาหลอกหนูเลยคุณครูอย่ามาหลอกอย่ามาหลอกหนูเนี่ยเนี่ยเราเราหลอกให้เด็กตั้งแต่เล็กๆเราหัดหลอกเหมือนคนที่กลัวผีก็เหมือนกัน นะเหมือนคนเด็กๆที่กลัวผีนี่ก็เพราะว่าผู้ใหญ่นี่แหละหลอกนอนนะนอนนะเดี๋ยวผีเป้ามันจะมาเอามันจะมา เดี๋ยวแมวตัวใหญ่แมวป่า แมวป่ามันจะมากินตับนะนะรีบนอนรีบนอน ถ้าไม่นอนแล้วจะ เห็นไหมแมวตุ๊กแกมันจะกินตับตุ๊กแกก็ร้องจริงๆด้วย เด็กก็กลัวนะปลูกฝังความกลัวตั้งแต่เล็กๆน้อยๆก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกฝังสิ่งที่ดีงามให้กับลูกหลานของเรา พูดความจริงถ้าจะ ถ้าจะหลอกจะบอกอะไรต่างๆก็ต้องใช้กุศโลบายหน่อยกุศโลบายนี่คือ อุบายอันแยบยลอุบายอันฉลาดที่จะสอนเขาให้ ให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้ ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมอันดีงามสิ่งที่เราควรจะปลูกฝัง ควรจะสอนเด็กก็คือทำตัวเป็นตัวอย่างเนี่ยดีที่สุด พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกกินเหล้าเมายาไม่อยากให้ สูบบุหรี่พ่อก็ต้องเป็นตัวอย่างไม่สูบบุหรี่ แม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนัน พาทำงานทำการ ต่างๆต้องบอกลูกว่าที่พ่อแม่ ตั้งตัวสร้างฐานะสร้างบ้านสร้างเรือนมาได้นี่ ไม่ใช่เพราะการเล่นการพนันไม่ใช่เพราะการเกียจคร้านแต่เพราะพ่อขยันทำการทำงาน บางคนนะพ่อทำงานก็เอาลูกไปด้วย ไปเก็บนะเก็บขวดขายเก็บเศษ ขยะต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่ยังขายได้อยู่ เด็กๆเห็นพ่อแม่ทำด้วยความอดทน ก็มีความตั้งใจที่จะช่วยพ่อช่วยแม่ เรียกว่าเอาตัวเองเป็นตัวอย่างสอนลูกนะสอนลูกพาลูกไปเลี้ยงวัวพาลูกไปเกี่ยวข้าวนี่ช่วงนี้ช่วง เกี่ยวข้าวในชนบทของเราแล้วพาลูกไปเกี่ยวข้าว อย่าให้ลูกให้หลานอยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านเอาถ้าเป็นลูกสาวก็นัดผู้ชายมาแล้วทีนี้ นะไม่เพราะว่าพ่อแม่กลัวลูกหลานจะ จะลำบากไปทำงานไปเกี่ยวข้าวไม่ให้ไปเกี่ยวข้าวอ่ะอยู่บ้านนี่แหละหนูจะทำงานหนูจะทำการบ้านทำรายงานโน่นนี่นั่น นัด ผู้ชายมาอยู่ด้วยเอาไปเอามาก็เรียนไม่จบ หรือไปเรียนในมหาวิทยาลัยพักตามห้องตามหอต่างๆก็เหมือนกัน เด็กๆทุกวันนี้นะนะฮะก็จะ โทรมาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามีค่าค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลย เดือนหนึ่งหนึ่งนี่เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นเป็นหมื่นสี่หมื่นห้าก็มีคนที่อยู่ไกลๆ นะอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยเรียนไม่จบสักทีกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ ได้มาเพิ่มอีกสองคนได้สามีมาด้วยได้ลูกมาด้วยครบสี่ปีนะ เรียกว่าโกหกพ่อแม่ไว้ไปเรียนไปเรียนหนังสือแต่ว่าไปเรียนวิชาชีวิตมีครอบครัวเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าเราอยู่ด้วยกันด้วยความโกหกหลอกลวง โลกนี้มันก็ไม่น่าอยู่นะแต่ว่าพ่อแม่ก็ใจอ่อนนะ ถึงลูกจะหลอกจะลวงอย่างไรเอาเงินเอาทองอะไรต่างๆไปซื้อนะไปซื้อเครื่องใช้ไม้สอยอุปกรณ์การร่ำการเรียนหลอกพ่อหลอกแม่เนี่ยยังใช้ได้ประโยชน์ได้อยู่ โทรศัพท์มาล่ะแป๊บหรือไม่โทรศัพท์ส่งไลน์ทุกวันนี้ แต่ก่อนก็ยังเขียนจดหมายนะขอเงินไปซื้อข้าวซื้อของโน่นนี่นั่นพ่อแม่ก็ต้องรีบนะรีบส่งไปให้ไม่ได้ไม่รีบส่งไปให้ไม่ได้ มันจะไม่มีอุปกรณ์ในการทำงาน ทุกวันนี้ไม่ได้ส่งแล้วใช้วิธีโอนใช้โอนแอป ใช้โอนแอปไปให้ โอนเงินไปให้แป๊บเดียวก็ได้รับแล้วลูกก็สบายใจเฉิบนะไปเที่ยวไปเล่น นะไม่ได้สนใจการร่ำการเรียนแหละเพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายนะที่เราเรียนหนังสือก็ขอให้ตั้งใจเรียนประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้ตั้งใจประกอบอาชีพเก็บเงินเก็บทอง ถ้าเราฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างไร ฝึกฝนตัวเองดีเราก็จะเกิดขึ้นมาเป็นคนดี ถ้าเราฝึกหัดเป็นคนโกหกหลอกลวงปั้นน้ำเป็นตัว เราก็จะกลายเป็นคนโกหกหลอกลวง ไม่มีเครดิตไม่มีใครเชื่อถือนะคนเราเนี่ยมันหลอกคนอื่นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครั้งที่สองก็จดจำแล้วไม่มีเชื่อถือไม่มีเครดิตอะไรต่างๆแล้ว อย่าไปหลอกลวงอย่าไปโกหกนะเหมือนหลวงตาอยู่กับสามเณรเนี่ยสามเณรก็หลอกลวงเหมือนกันนะอ่าหลอกลวงเก่งเหมือนกันเพราะสามเณรก็คือเด็กคนหนึ่งแหละเข้ามาบวชเขาก็มีนิสัยแตกต่างกันก็ต้องคอยสังเกตที่แรกเราก็เชื่ออยู่ เราก็เชื่ออยู่อ้าวสามเณรนะสามเณรไปโรงเรียนนะวันนี้นะเณรก็แต่งตัวเลยนะแต่งตัวเรียบร้อยเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรอ้าวไปครูมาหาแล้วอ้าวหลวงพ่อเณรไม่ไปโรงเรียนตามหาอยู่เดี๋ยวนี้ ปรากฏว่าไปแอบอยู่หลังกุฏินะแต่งตัวสบายใจเฉิบเอาเสื่ออะไรไปนอนเล่นสบายเลย เนี่ยก็หลอกหลอกเรานะหลอกได้ตลอดคือเพราะฉะนั้นในสังคมของเรานี่เรากลัวแต่ผีกลางค่ำกลางคืนกลัวผีกลัวผีมันจะมาหลอก นะอย่าไปกลัวเลยผีทีนี้กลัวคนนะจะหลอกลวงกลัวคนจะมาหลอกลูกหลานหลอกพ่อแม่ พี่น้องหลอกกันซึ่งกันและกันเพื่อนหลอกเพื่อนนะยืมเงินแล้วก็ไม่เอามาคืนให้นะว่าวันนั้นจะมาคืนวันนี้จะมาคืนพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะเจอกัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็วันนี้วันนี้ตลอดก็ไม่มาคืนสักที นะไม่ไม่มีวันไหนที่เราตื่นเช้าขึ้นมาเราจะเจอวันพรุ่งนี้เจอแต่วันนี้วันนี้วันนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากทำลายพ่อแม่ลูกหลานก็อย่าหลอกพ่อหลอกแม่ เราไม่อยากทำลายมิตรเราก็อย่าหลอกมิตรด้วยกันอย่าทำลายเพื่อนด้วยกัน นะเราอยู่ในสังคมด้วยกันอยู่ด้วยกันด้วยความจริงใจ นะพระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ว่าความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งต้องมีความจริงใจสามีภรรยาจะครองรักได้นานก็เพราะว่ามีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ต่อกัน เพื่อนจะอยู่ด้วยกันได้เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันสิ่งสำคัญต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อกันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งการปั้นน้ำเป็นตัวกุเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมานั้นไม่เป็นประโยชน์กับเราเลยมันอาจจะหลอกคนอื่นได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่ไม่สามารถหลอกได้ตลอดเหมือนคนเหมือนคนที่เขย่งเท้าเดินมันเขย่งได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ต้องเดินตามปกติเพราะฉะนั้นทำปกตินี่แหละทำให้เป็นปกติวิสัย ตลอดทำในสิ่งที่ดีที่เป็นปกติเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีมีประโยชน์ถ้าหลอกลวงนะถ้าหลอกลวงคนอื่นการหลอกลวงไม่ว่าจะโดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ในที่สุดความจริงก็จะปรากฏเอง โทษพิษภัยอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นถ้าเราไปหลอกลวงโกหกเขาปั้นน้ำเป็นตัวเพราะฉะนั้นอย่าได้หาทำการปั้นน้ำเป็นตัวหลอกลวงผู้อื่นผิดทั้งศีลทั้งธรรมบาปด้วยและก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยเราก็จะไม่มีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขตลอดไปเพราะเราสร้างแต่เรื่องปั้นน้ำเป็นตัวหลอกลวงแต่คนอื่นชีวิตเราก็จะมีแต่ความระทมทุกข์มีแต่เรียกว่ารอแต่คุก อยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเราไม่หลอกลวงอยู่ด้วยความเป็นจริงตลอด อยู่ด้วยความจริงต่อกันซื่อสัตย์ต่อกันชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขจะเจอแต่สิ่งที่จริงๆตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร